ข้าวเย็นด้วยกันนะคะทุกคน ข้าวไข่เจียวค่ะ ตรงเด็กนู่น หิวข้าวมาก ข้าวไข่เจียวแล้วก็จะกินกับผักกาดดอง ผัดผักกาดดองใส่หมู อุ๊ย หิวข้าวจนตาลายอะทุกคน แล้วเราจะผอมได้ยังไง อดข้าวไม่ได้เลย นี่ก็จะเป็น <coughs> ผัดผักกาดดองใส่หมูสับ ผักกาดดองแล้วก็ผัดเองทำเองทุกอย่างเลย ผักกาดดองก็ดองเองนะคะทุกคน คือเราเก่งไหม โอ๊ย ไม่คุยแล้วหิวข้าว ไข่เจียว ไข่เจียวก็ต้องกินกับพริก อร่อยที่สุด ไข่เจียวเราไปซื้อมานะคะทุกคนวันนี้ ผัดผักกาดดองอร่อย ความจริงถ้าอยากลดความอ้วนนะคะทุกคน เราก็ไปวิ่งมาเราก็ไม่ควรที่จะกินข้าวแล้ว แต่เราไม่ไหวกินค่ะ เราเองก็ไม่ได้ลดนะ แต่อยากผอม อากาศเย็นๆแบบนี้ อยากกินแบบซุปร้อนๆอะทุกคน อยากกินซุปแบบซุปกิมจิอะไรเงี้ย เปรี้ยวๆ ตอนแรกเราไปวิ่งมา 40 นาที แล้วก็เราต้องมาซื้อของในแมคโครนะคะทุกคน เพราะพรุ่งนี้เราจะทำซุกี้หรือว่าหมูจุ่มอะไรอย่างนี้กินนะคะ กว่าเราจะมาถึงรถติดมาก เชียงใหม่คือติดสุด คนต่างจังหวัดมาเที่ยวเชียงใหม่เยอะขนาดนะคะทุกคน ไปวิ่งมา มาแวะแมคโคร กว่าจะมาถึง โอ้โห รถติดมาก ก็หิวจนใจสั่น เวลาหิวนะคะทุกคน กินอะไรก็อร่อย ข้าวไข่เจียวร้อนๆ แบบนี้ก็ที่หนึ่งแล้ว พรุ่งนี้ก็ทำงานอีกวันหนึ่ง ก็หยุดยาวเลยค่ะ 5 วันทุกคน Happy Ending 5 วัน อร่อย